รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเข้าสู่รายการ Show เหนือรายการที่จะพาไปดูเรื่องราวของซอฟต์พาวเวอร์หลากหลายด้านเลยนะครับ และวันนี้ครับผมพาทุกคนมาอยู่กันที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะครับ ที่นี่มีซอฟต์พาวเวอร์หลากหลายด้านครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของกิน เครื่องใช้นะครับเสื้อผ้าแฟชั่น แต่เรื่องที่ผมจะพาไปดูวันนี้คือเครื่องสังคโลกนั่นเอง เครื่องสังคโลกโบราณครับอยู่คู่กับอาณาจักรสุโขทัยกันมาอย่างยาวนาน และผู้ที่จะพาเราไปรู้จักกับเครื่องสังคโลกให้มากยิ่งขึ้นวันนี้เดี๋ยวตามผมไปที่สุเทพสังคโลกกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราพาคุณผู้ชมเดินทางกันมาที่สุเทพสังคโลกนะครับถึงเรียบร้อยแล้วแล้วก็ร่มรื่นมากๆกับบรรยากาศนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลเมืองเก่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยและตอนนี้สาวสวยที่นั่งอยู่ข้างผมครับเขาก็คือเจ้าของที่ดูแลที่นี่นะครับแล้วก็มีการสืบสานต่อยอดกันมา จนทำให้สังคโลกยังคงมีชีวิตอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยตอนนี้เราอยู่กับป้านิดครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมป้านิดและยังมีตัวน้อยด้วยนะ
ค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรนะครับคุณป้า
ไอ้โมจิค่ะ
โมจินะฮะคุณป้าครับวันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมบ้านคุณป้า
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่นี่ เริ่มต้นกับการทำสังคโลกมานานแล้วหรือยังครับ
นานแล้วค่ะตั้งแต่รุ่นคุณพ่อก็ร้อยกว่าปีแล้วอะ
อืม ร้อยกว่าปีแล้ว
ค่ะ
อะฮะเป็นการบุกเบิกจากตัวคุณป้าหรือว่า
เรา ค่ะ จากคุณพ่อคุณแม่
อ๋อ จากคุณพ่อคุณแม่เลย
ค่ะแล้วก็มารุ่นอาจารย์ประเทศ
ทำไมเราสนใจในเรื่องของสังคโลกครับคุณป้านิดครับ
ก็อย่างงี้เราก็เหมือนอนุรักษ์ไว้เนาะ ถ้า
อืม
ถ้าเราไม่อนุรักษ์ไว้มันก็จะหมดหายไป ก็ไม่มีคนสืบทอดตั้งแต่
ครับ อือฮึ
เพราะสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมันก็ประมาณ
ครับ
แปดร้อย ปี ถ้าอย่างป้าไม่
อา
ป้ากับลุงไม่คิดทำมันก็ไม่มีแล้ว ไม่มีให้ลูกให้หลานรุ่นหลังดูอะค่ะ
ครับผม แล้วมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคำขวัญด้วยถูกต้องไหมครับสังคโลกทองโบราณนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการสืบทอดสืบสานต่อกันมา
ค่ะ
ตอนนี้เรามีทายาทที่จะสืบสานสืบทอดหรือยังครับป้านิดครับ
อ๋อ ป้ามีลูก สอง คนลูกชายคนหนึ่ง
อือฮึ
ลูกสาวคนหนึ่ง เขาก็จะสืบทอดอยู่ค่ะ แล้วก็
อืม
ทำเหมือนทำออกแบบ แล้วก็เป็นพวกสิงห์ปี่เซียะ
ครับ
ลวดลาย ถ้วยจานชาม
อือฮึ
แล้วก็สมัยสุโขทัยมันจะมีถ้วยจานชาม มีรูปสัตว์ต่าง ๆ ช้างม้างัวควาย
ครับ
อะไรเงี้ย มีหมด แต่เขาก็จะเอาไปใส่กินพวกจานน่ะ
อืม
เขาจะใช้เยอะ
ครับ
สมัยโบราณเขาจะ ถ้าอย่างมีคนมีตังค์เขาก็จะทำใช้เอง
อืม
ปั้นเอง
ครับ
ค่ะ
ป้านิดครับ เห็นว่าลายปลาสังคโลกเนี่ยถือว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
signature ของจังหวัดสุโขทัยเลย
จ้ะจ้ะ
อันนี้ก็มีการสืบสานมาจากรุ่นบรรพบุรุษหรือว่าตั้งแต่ยุคสุโขทัยเลยหรือเปล่าครับ
อ๋อ ยุคสุโขทัยเลย
อ๋อ
ตั้งแต่ยุคสุโขทัยก็ตอนนั้น อย่างพ่อเขานอนหลับตอนวัน ใช่ไหม
ครับ
เขานอนหลับว่าเขาไป มาเข้าฝันว่า สังคโลกมีในถุนบ้าน
อืม
คุณพ่อก็ไปขุดโกยมา มีทั้งถ้วยจานชาม แล้วก็มีตลับ
ครับ
มีพวกกานมมีต่าง
อ๋อ
ๆ เยอะมากเป็นพันกว่าชิ้น
ครับผม
ก็เอาขุด
มีโอกาสจะได้เจอไหมครับ จะได้ดูหรือเปล่า
ค่ะ พอได้ดูแล้วมีพิพิธภัณฑ์ศูนย์เรียนรู้ด้วยไงเราจะ
<laughs> ที่นี่มีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่นี่มีพิพิธภัณฑ์ศูนย์การเรียนรู้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าที่สุเทพสังคโลกของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งสินค้า
ค่ะ
นะครับที่ทุกคนเลยนักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาซื้อหาได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังสามารถฝึกฝนได้ด้วย เพราะว่าเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับ
ค่ะมาเพ้นลายค่ะ
ทำอะไรได้บ้างกิจกรรมที่นี่สำหรับนักท่องเที่ยว
ก็ ก็จะมีเพ้นลาย
ครับ
ถ้วยจานชามหรือแก้ว
อืม
หรือจะปั้นเป็นรูปถ้วยจานชามก็ได้
ครับ
แต่เราก็คิดอย่างพูดถึงพิเศษเนาะ
อืม
เจ็ดร้อย บาท รวมค่าส่งด้วย
ครับ อ๋อ
ถ้าอย่างปั้นเราก็คิด เก้าร้อย เพราะมันใช้เวลานานเนาะ
ครับ
ถ้าปั้นอะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นป่า
ทุกอย่างคืองาน handmade
handmade ทั้งหมดค่ะ
อืม ก็คือมีชิ้นเดียวในโลก
ค่ะค่ะ
นะครับ การที่เราต้องดูแลนักท่องเที่ยวด้วยอะ
ค่ะ
ป้านิด คือมันยากไหมกับการที่เราจะต้องอนุรักษ์สืบสานสิ่งที่เราแบบว่าเห็นคุณค่านั่นก็คือสังคโลก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องมาทำให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ด้วยยากไหมครับ?
ค่ะ ก็ยากเหมือนกัน เราก็ต้องดูแลเขาให้ดี
อืม
ๆ ไง
ครับ
ถ้าดูแลดีเขาก็ประทับใจ ถ้าไม่ดีเขาก็ไม่นั่นเนาะ แต่ป้าก็ดูคนเดียวก็แบบช้าหน่อยอะไรหน่อยก็บอกให้แขกว่าต้องคอย
อือฮึ ครับ อือฮึ
เดี๋ยวป้าไปทำธุรกิจก่อนนะคะอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็ประทับใจ
อืม
เมื่อเช้ามี อิตาลี สามสิบ คนมาแล้ว
อ๋อครับผมมาเป็นกรุ๊ปเลย
ค่ะ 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 เป็นกรุ๊ปทัวร์ค่ะ
อันนี้คือป้านิดก็รับ
ครับค่ะ
แสดงว่าดูแลทั้งหมดเลยทั้งพาเที่ยวชมต่างๆอธิบายเป็นไกด์ด้วยเป็นมัคคุเทศก์ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อ๋อวันนี้เนี่ยถ้าผมมาเยี่ยมป้านิดแล้วเนี่ยป้านิดจะพาผมไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ป้าก็จะชมพิพิธภัณฑ์ของเก่า แล้วก็จะพาไปดูในโรงงานที่เขาจะทำการ
อา ครับผม
การเพ้นลาย แล้วก็ปั้นในรูปทรง แล้วก็จะมีเตาเผาเนาะ
ครับสำหรับความยากง่ายของการทำสังคโลกมันมีกรรมวิธียังไงบ้างครับป้านิดครับ
ค่ะ ยาก มันก็ สิบหก ขั้นตอนเนาะ ต้องหมักดิน
อืม
กองดิน เก็บดิน แล้วก็ผึ่งลมประมาณ สอง วัน พอเสร็จแล้วมาใส่เครื่องอัด อัดเสร็จแล้วก็ไปปั้นรูปสัตว์
ครับ
ปั้นสิงห์ ปั้นพญานาค ปั้นถ้วย ปั้นจานอะไรเงี้ย
อืม
พอเราได้ลม ลมนานๆปุ๊บดินมันก็จะแห้งได้อากาศใช่ไหม
ครับ
พอป้าก็จะเอาไปหมักใหม่อีกแล้วก็มาอัด
อืม
อัดให้มันเหนียวประมาณสี่ครั้ง
ครับ
พออัดเสร็จแล้วก็เอามาปั้นเข้ารูป
อ๋อ ครับ
เข้ารูปเสร็จแล้วก็ไม่ใช่แต่งได้เลยนะลูก
ครับ
อย่างเป็นรูปสัตว์อันนี้เราก็ใช้เป็นประมาณ หก เดือนถึงจะได้อันนี้นะ
หกเดือนอืม
ค่ะเราต้องค่อยๆขึ้นทีละน้อย แล้วรอมันแห้งลมแล้วก็ต่อ
ครับ
อย่างปั้นจานก็ประมาณ สาม วันถึง ห้า วันอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
พอปั้นเสร็จแล้วเราก็มาแต่งเข้ารูปเข้ารูปเสร็จแล้วก็ผึ่งลม
อืม ครับ
ผึ่งลมแล้วก็ไปใส่เตา ใส่เตาเผาบีท
อืม ครับ
เผาบีท ก่อนจะใส่เตาต้องลูบก่อน พอลูบเสร็จปุ๊บป้าก็จะไปใส่เตาประมาณ
ครับ
อบสองวัน
ครับผม
พออบเสร็จเรามาล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปเพ้นลาย
ผมว่ามันไม่ง่ายเลยป้านิดคือมันสิบกว่าขั้นตอนแต่คุณผู้ชมจะได้เห็นแน่นอนนะถึงความสวยงามของเครื่องสังคโลกในวันนี้เพราะว่าจากที่เดินผ่านหรือว่าเที่ยวชมนะฮะตรงนี้ถือว่าเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มเท่านั้นถูกต้องไหมป้านิดฮะก่อนที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูความสวยงามของเครื่องสังคโลกนะครับเดี๋ยวจะให้ป้านิดเนี่ยพาขึ้นไปเที่ยวชม
ค่ะ จ้ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ดูด้านบนเพราะที่นี่มีการเก็บรวบรวมผลงานชิ้นงานที่มีการสืบทอดต่อกันมา
ค่ะ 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 จ้ะ
หลายร้อยปีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมครับ
ค่ะ เป็นแปดร้อยปี
อ่ะตามเราทั้งสองคนนะครับขึ้นไปที่ด้านบนกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พาคุณผู้ชมขึ้นมาด้านบนแล้วนะครับต้องบอกว่าโอ้โหว้าวมากๆเพราะที่นี่มีการเก็บรักษาเครื่องสังคโลกกันไว้บางชิ้นคือพันกว่าปี
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะคุณป้านี่ถือว่าโอ้โหรักษาไว้ดีมากๆเราทำไมถึงเห็นคุณค่าขนาดเนี้ยคุณป้าฮะ
ค่ะ ก็เหมือนเป็นครูบาอาจารย์ของป้า แล้วก็เหมือนลุงเขาก็บอกว่าอาจารย์เทพบอกเราต้องอนุรักษ์ไว้สักวันหนึ่งมันก็หาไม่ได้แล้วไว้ให้เด็กลูกหลานดูไงลูกหลานที่เขาสืบทอดบางทีเขาอยากได้ดูสังคโลกใช่ไหม
อืม ครับ อืม ครับ อือหือ
แต่เราก็ถ้าขายเป็นเงินมันก็เราก็ต้องใช้จ่ายแล้วมันก็
อืม
ของมันก็ไม่มีแล้วใช่ไหมแต่จริงๆมันขายได้หมดแต่ป้าไม่ได้ขายไงก็เก็บไว้เพราะเราไม่ได้เป็นคนมีตังค์แต่เราก็ขายของใหม่
ครับ อือฮึ ครับ อื ม ครับ
แล้วก็เก็บของเก่าไว้แล้วก็เหมือนอนุรักษ์ไว้
น่ารักมากนะฮะป้านิดครับด้านบนเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการซอยห้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้านนอกเนี่ยที่เราเดินผ่านมาก็จะมีเครื่องสังคโลกที่แบบว่าเป็นการใช้ในยุคของสุโขทัยผมพูดถูกไหมฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็คือเป็นถ้วยชามหรือว่าจะเป็นของใช้ต่างๆแต่ว่าในห้องนี้เนี่ยลองบอกไฮไลท์สักนิดนึงว่ามันมีอะไรบ้างป้านิดฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็ในห้องนี้มันก็จะมีทุกอย่างเลยจะมีถ้วยมีจานแล้วก็มีรูปสัตว์ช้างม้างัวควาย
ครับ อืม
แล้วก็จะมีพวกไห
อืม
ที่เขาใส่น้ำกินแต่ถ้วยจานจริงๆเขาก็ใส่ใช้ประโยชน์สมัยก่อนนะ
ครับ ครับ
มันจะแตกแล้วซึ่งเยอะมากป้าก็เก็บไว้ดูลวดลายสดทรงเนาะ
อืม ครับ
เพราะเราถ้าเราไม่เก็บจริงๆอะมันขายได้หมดของแตกมันก็ขายได้แต่ป้าไม่ได้ขายไงก็เก็บไว้
ครับ อืม
ว่าให้ไว้ดูลวดลายเวลาลูกหลานมาดู
ครับ
แล้วคนมาขอดูว่าอันนี้มันมีจริงไหมอะไรเงี้ยแต่เป็นของจริงทั้งหมด
อืม อืม ครับ
จะมีพวกตลับมีพวกโถพวกอะไรมันก็จะมีหมดทุกอย่างอะนะการดมลูกคุณทีมะละกูอะไรเงี้ย
อื ม ครับ อืมมีครบเลย
ที่ใช้ประโยชน์ครบเลยแล้วจะมีตะเกียงโบราณ
ครับ
แล้วจะมีพวกมันจะมีลายปลาลายดอกโบตัน
อืม
ลายดอกเบญจมาศดอกพิกุล
ครับ
มันจะมีหมดนะแล้วก็ลายดอกพลหง
ครับ
ทางตะวันก็มีลูก
ครับที่จริงสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นต้นแบบหรือว่าแม่แบบไหมครับป้านิด
ค่ะ เป็นแม่แบบต้นแบบค่ะเป็นแม่
เออ แสดงว่าเราก็มีการต่อยอดทำให้สินค้าของเราเนี่ยเกิดการประยุกต์ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะค่ะ
จากลวดลายที่ดั้งเดิม
ค่ะ
สู่รุ่นใหม่
ค่ะ
นะฮะด้านหลังของเราเนี่ยป้านิด
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลย
ค่ะ
มันคืออะไรครับ
อันนี้เป็นปลาเก้าหัวชิ้นเดียวในโลกป้าก็เก็บไว้มันมี
อืม ครับ
ในประเทศไทยก็มีชิ้นเดียวนี่แหละลูก
ชิ้นเดียวเลย
ค่ะ เพราะจะเก็บอนุรักษ์ไว้ให้เด็กรุ่นหลังดูไง
ครับผม
แล้วอันนี้เป็นแผ่นเงินแท้แล้วมีภาษาขอมแต่เราซึ่งตัวน้อยเราอ่านขอมไม่ได้เนาะ
อื ม ครับ ครับที่จริงเนี่ยพิพิธภัณฑ์ด้านบนนี้เขาเราเปิดตลอดไหมครับป้านิด
ต้อง ก็ ก็ส่วนป้าป้าก็คนเดียวเนาะลุงมั่งบางทีก็เปิดมั่งไม่เปิดมั่ง
ครับคือต้องบอกว่าที่นี่เองนะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับไม่ว่าใครที่รวมกลุ่มกันน้องๆหนูๆสามารถมาศึกษาได้
ค่ะ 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 ค่ะ
โดยที่ป้านิดเองนี่แหละจะเป็นไกด์นำ
ค่ะ ค่ะ
ไกด์นำเที่ยวนำอธิบายซึ่งต้องบอกว่าแต่ละมุมแต่ละจุดเนี่ยคุณผู้ชมว้าวมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีจะเก็บไว้อย่างนี้ชั่วลูกชั่วหลานเลยไหมครับ
ค่ะ ค่ะก็จนชีวิตจะหาไม่แค่เก็บไว้ถ้าอย่างเราเรารักเราก็เก็บเขาไว้แต่เราเสียไปแล้วเราก็ไม่รู้ว่าลูกหลานเขาจะดูแลเหมือนเราเปล่าก็ไม่รู้ป้าก็คิดงั้นก็เราก็วางเราไปแท้เขา
อืม ครับ อืม ครับ แต่ตอนนี้ลูกๆสองคนทายาท
ค่ะ ค่ะ
คือมีสังคโลกอยู่ในหัวใจเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเป็นคนทำคนปั้นด้วยแล้วก็คนเผาด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับคุณผู้ชมเราทั้งสองคนเนี่ยจะพาคุณผู้ชมเนี่ย เดินไปกันต่อที่จริงอยู่ในบริเวณนี้เลยสุเทพสังคโลกนะครับเราก็จะไปดูถึงขั้นตอนการทำเพราะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
ลวดลายเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
มันถูกเขียนแล้วก็ใส่สีลงไปเลย
ค่ะ ค่ะ
พอเผาออกมาจะเกิดความสวยงามเลย
ค่ะ
แต่ว่ามีกรรมวิธีสิบกว่าขั้นตอน
ค่ะ
อ่ะวันนี้เราจะได้เห็นขั้นตอนคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมว่าความสวยงามที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยแล้วก็ซื้อกลับไปเป็นของฝากของที่ระลึกเนี่ยได้มายังไง
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
เนาะเดี๋ยวคุณผู้ชมตามเราทั้งสองคนไปดูกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเราพาคุณผู้ชมมากันต่อที่นี่เนี่ยต้องบอกว่ามีผลงานชิ้นงานของป้านิดเองแล้วก็เหล่าทายาท
ค่ะ ค่ะ
เป็นช่างที่มากฝีมือมากๆนะครับทำชิ้นงานออกมาแล้วก็รอตรงนี้เป็นสต็อกนะครับก่อนที่จะส่งต่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีหลายคนที่สั่งมาจากออนไลน์ก็มีใช่ไหมครับป้านิด
ค่ะ มี
มีมาไกลสุดที่ไหน
ก็ต่างประเทศเนาะ จะมี
อืม
มีออสเตรเลีย อเมริกาก็มี
ออสเตรเลียอเมริกา
ค่ะ แล้วก็สเปน อิตาลี อะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โหเราก็ส่งหมด
แต่ ถ้าอย่างเขาส่ง แต่ตอนนี้ค่าส่งมันแพง เราก็อยากให้ลดราคา
อืม
ถ้าอย่าง
<laughs>
<chuckles> เขาซื้อของหมื่นหนึ่งค่าส่งสองหมื่น สองหมื่นถึงห้าหมื่นเงี้ย
ครับ อื
บางทีเขาส่งเยอะเกินเขาก็ไม่เอา
ม แต่เขาสู้ไง เพราะว่าสินค้าที่นี่มีคุณค่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าชิ้นงานที่ป้านิดทำออกมาเนี่ยเราจะเห็นเลยนะฮะคุณผู้ชมก็จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเทวรูป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นพระพุทธรูปหรือว่าจะเป็นสิ่งของที่เป็นมงคลนะฮะเรามีอะไรบ้างป้านิดครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีพวกเป็นมงคลเนาะ
อ่า
จริงๆเขานิยมก็จะปั้นพระสุโขทัย
ครับ
แล้วก็มีเครื่องสังคโลกก็คือพระพิฆเนศ
อืม
แล้วก็พระชีวะ
ครับ
พระนารายณ์ แล้วก็มีพระพรหม
อืม ครับ
แล้วมีพญานาค
อืม
พญานาคนี่ก็มีเศียรเดียวกับสามเศียร
อ๋อมีเยอะเลย
แล้วก็มี ค่ะ แล้วก็มีแจกันพวกไหช้างแบบสมัยสุโขทัยเหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วก็มีแผ่นกระเบื้อง
อื
ที่เราทำแล้วไปปิดฝาผนังได้
ม อันนี้สวยมาก เห็นบอกว่าเป็นนวัตกรรมที่ชนะด้วยเป็นรางวัลอืม
ค่ะ ค่ะก็ได้รางวัลรางวัลที่หนึ่งระดับประเทศ
ครับ
อันนั้นนะประกวดของวัฒนธรรมค่ะ
อืม
ก็เป็นแบบ อันนี้ปลาห้าดาว
ครับ
ได้ปลาห้าดาวระดับประเทศ
อืม ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ
จ้ะ
นะของเราด้วยสุเทพสังคโลกนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราเห็นแจกันก็เหมือนกันแจกันเราก็มีหลากหลายขนาดหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือชิ้นไหนที่ได้รับความนิยมบ้างครับป้านิด หรือว่าเท่าๆกันหมดเลย
ก็ เท่า ๆ กัน แจกันก็นิยม
อืม
เพราะจัดดอกไม้สวย อันนี้เป็นโคมไฟประดับบ้าน
ครับ อืม
แล้วก็ใส่ไฟเข้าไว้ แล้วเป็น นั่นเป็นแจกันไหช้าง แล้วจะเป็นโอ่งใส่น้ำ
ครับ อือฮึ
ใส่น้ำก็ไม่ เขาบอกว่าใส่น้ำก็เป็นโหงวเฮ้งใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เงินไม่ขาดมือ อย่างเงี้ย เงินทองไหลมาเทมา
นี่ และยิ่งใส่ในสังคโลกด้วยสวยงามแน่นอนนะครับป้านิดครับเราจะเห็นเลยและคุณผู้ชมผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็จะสงสัยเหมือนผมว่าทำไมสีสันต่างๆเนี่ยมันแตกต่างกัน
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ถ้าลวดลาย ทรวดทรงเราก็ใช้ขี้เถ้าไม้
อืม
มันจะมีไม้สารพัด เราก็ต้องมาทดลองก่อน
ครับ อืม
ก่อนจะประสบสำเร็จก็เป็น สิบ ปีอะค่ะ
เป็นสีธรรมชาติ
ค่ะ
จากไม้เหรอครับอ่าไม่ว่าจะเป็นสีเขียวนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่สีเขียว
ค่ะเป็นหินดินขี้เถ้า ค่ะ ค่ะ
มีสีออกน้ำตาล มีสีออกน้ำเงินฟ้าอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เป็นสีของไม้ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันจะมีลวดลายที่แต้มทอง อันนี้เราต้องมานั่งวาดเองใช่ไหมครับป้านิด
ค่ะค่ะ
ก่อนจะเราจะสามารถวาดได้หรือว่าผลิตชิ้นงานขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งอ่ะ มันต้องใช้เวลาการฝึกฝนประมาณเท่าไหร่ครับป้านิด
ก็ประมาณเดือนหนึ่งถึง สิบห้า วัน อย่างของเล็ก ๆ เราก็ประมาณ
หมายถึงให้ผมฝึกอะนะ หมายถึงคนจะฝึกเป็นช่างอะป้านิด
ค่ะ อ๋อ โอ้โฮ นาน
มันนานเลยเหรอ
หลายปีนะ
หลายปีเลย
ถ้าก่อนจะเก่งก็ สอง ปี สาม ปีลูกก่อน จริง ๆอะ
อืม
ถ้าอย่างคนหัวไวก็ประมาณเดือนหนึ่ง อะไรเงี้ย
ครับ
แต่การต้องเรารักด้วย ใจเรารักด้วยถ้าจะทำ
ครับผม
เพ้นท์ ลาย บางทีก็ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง เขาก็ เพ้นท์ เป็น แต่เราต้องสอนเขาว่าทำยังไง
อืม ครับ
อะไรยังไง เงี้ยค่ะ
อืม
แต่เขาก็ทำได้ ถ้าคนรักนะ เอา ถ้าใจไม่รักทำไม่ได้
ครับ อือฮึ สังคโลกเนี่ยป้านิดความแข็งแรงทนทานมันอยู่ระดับไหนฮะ
ค่ะ ก็จะทนทานมาก เราเผาบีท แปดร้อย
อืม
อบ สอง วัน แล้วก็เผาเคลือบ
ครับ อืม
เคลือบอีก สอง วันก็ พันสองร้อยหกสิบเนาะ
ครับ
สองพันหกสิบ องศา อุณหภูมิสูงมาก
อือฮึ ครับ
เราใช้แก๊สเผา
อือฮึ
เผาแล้วก็พอเผาประมาณวันกว่าหรือ สอง วัน ก็ตอนคืนก็อบไว้หัวหนึ่ง
ครับ
ตอนเช้าก็ลุกจุด แล้วว่าปิดประมาณ สามถึงสี่ ทุ่ม
อื
ก่อนจะได้นะ
ม แสดงว่าขั้นตอนมันเยอะมาก
ค่ะ
เพื่อที่จะได้ชิ้นงานที่แข็งแรงทนทานสวยงาม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของการวางแผนช่องทางการตลาดป้านิด
ค่ะ
สังคโลกของเราเนี่ยตอนนี้เชื่อว่าเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่เกิดจากคนสุโขทัยแล้วก็ได้มีการส่งเสริมต่อยอดกัน
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
ช่องทางการตลาดออนไลน์ หรือว่าช่องทางอื่นๆที่จะแบบว่ามีการส่งขายไปยังต่างประเทศเปิดตลาดอะไรอย่างนี้เราได้วางเอาไว้ไหมครับ หรือว่ามีหน่วยงานไหนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องบ้างไหมเอ่ย
ก็ มันก็ไม่มีเนาะ ก็มี ทท. มั่ง อวท. ก็พูดถึง
อพท
ค่ะแล้วก็ ททท.
อืม
มั่ง ททท.
ครับ
การท่องเที่ยวมั่งแล้วก็
ทททก็มี
ค่ะ แล้วก็
ครับผม
มันก็ ส่วนน้อยแล้วก็ช่วยกันมั่งนิดหน่อยก็ถ้าอย่างพูดถึงช่วยมันก็
อืม ครับ อือฮึ
เราก็จะมีลูกค้าเยอะหน่อยเนาะ
ครับ ขับเคลื่อน ช่วยกันขับเคลื่อน
ค่ะ ค่ะ
อย่างวันนี้ผมก็มาช่วยขับเคลื่อนป้านิด
ได้เลยหนูมาช่วยป้าแล้ววันนี้แล้วป้าจะได้ขายดีๆลูก
<laughs> ใช่แล้วนะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยได้เห็นความน่ารักของป้านิดเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วันนี้ป้านิดก็จะเป็นครูผมอีกคนหนึ่งเพราะว่าจะสอนผมเนี่ยเพ้นลวดลาย
ค่ะ จ้ะ
ใช่ไหมครับ มันคือกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวเนี่ยที่เดินทางมาที่นี่จะได้ทำ
ค่ะ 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 ค่ะ
มันคืออะไรบ้างครับ เห็นบอกว่ามีเสื้อด้วย
ค่ะมีเพ้นเสื้อเพ้นกระเป๋าแล้วก็เพ้นสังคโลกก็มีถ้วยแล้วมีแก้วกาแฟแล้วก็มีจานเนาะบางทีเขาก็อยากจะปั้นแต่ปั้นน่ะมันใช้เวลานานหน่อย
อ่า ครับ อืม ครับ
อย่างน้องเขามาปั้นเนี่ยไปส่งอาจารย์
คือการปั้นเนี่ยปั้นจากดินเหนียวถูกต้องไหมครับแล้วก็ทำขึ้นมาไม่ได้มีแป้นที่หมุนๆทำมาเป็นถ้วยหรือหรือเรามีวิธีการวิธีการยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีเป็น มีแป้นเล็กมีแป้นเล็ก
อ๋อมีแป้นให้ด้วย
ค่ะแป้นเล็กๆค่ะ
ก็คือถ้าใครอยากมาฝึกคุณก็มาฝึกได้แต่ก็ต้องโทรจองล่วงหน้าถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับนี่ถือว่าจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมละกันที่หลายๆคนเดินทางมาที่สุเทพสังคโลกนะครับก็จะได้ลงมือปฏิบัติแล้วก็จะเป็นงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
handmade ชิ้นเดียวในโลก
ค่ะ
ที่คุณจะสามารถนะครับพอผลิตชิ้นงานแล้วกลับบ้านได้เลยนะครับเป็นของที่ระลึกนะครับสำหรับสุเทพสังคโลกด้วยเดี๋ยวให้ป้านิดพาผมไปนิดนึงเนาะไปลองทำดูคุณผู้ชมตามเราทั้งสองคนไปเลยครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ละกันสำหรับการที่เรามาอยู่กับคนในครอบครัวหรือว่ามาใช้เวลาว่างนะครับอยู่กับงานศิลปะเพราะนี่ถือว่าเป็นการฝึกสมาธิได้เป็นอย่างดีเลยเนาะป้านิดเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
กิจกรรมตรงนี้เนี่ยที่จริงแล้วทุกคนสามารถมาทำได้เลย
ได้เลยค่ะก็จองล่วงหน้าก็โทรหาป้านิดนิดนึง
อ่า
ก็มีเบอร์โทรศูนย์แปดสี่
ครับผม
สี่เก้าสี่ แปดแปดเก้าศูนย์
ครับ
ค่ะแล้วก็มีศูนย์ห้าห้า หกเก้าเจ็ด ศูนย์สามหกเนาะเพราะป้านิดมือถือป้านิดไม่ค่อยได้ใช้เพราะ
ครับผม อืม ครับ
จะใช้ของลูกสาวศูนย์แปดสี่
ครับ
สี่เก้าสี่ แปดแปดเก้าศูนย์ค่ะ
อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเข้าไปทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook ช่องทางเรามีอะไรบ้างมีแฟนเพจด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะมีสุเทพ มีสุเทพสังคโลกเข้าไปดูได้
พิมพ์ว่าสุเทพสังคโลกเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะเป็นศูนย์เรียนรู้
คือ ชิ้นงานตรงนี้
ค่ะ
ป้านิดครับเราจะต้องมีการฝึกฝนก่อนไหมก่อนที่เราจะลงมือทำหรือว่าใครที่แบบไม่มี
เรา
ความชอบด้านศิลปะเลยเขาทำได้ไหมครับ
ก็ทำได้ ถ้าอย่างจะมีมาปั้นก็ได้
อืม
ปั้นรูปสัตว์เนาะ
ครับ
ปั้นช้างม้า แล้วก็ปั้น
อ๋อ
ถ้วยจาน มีคนนักเรียนมาปั้น
คือมีงานปั้นด้วย
ค่ะ
มีงาน paint ด้วยแล้วแต่เราจะเลือกแต่ว่าถ้ามาเป็นกรุ๊ปก็คือบอกป้าเท่านั้นเดี๋ยวป้าจัดให้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะถ้ามีฝรั่งมาก็อย่างงี้ เขาก็จะเขียนอย่างงี้พอเขียนเสร็จแล้วเขาก็จะพ่นสเปรย์
อา
แล้วเขาก็จะค่ะเคลือบสเปรย์
เคลือบเหรอครับอาเคลือบทั้งหมดแล้วเขา แล้วเห็นป้านิดส่งด้วยอะ
ค่ะ ส่งไปให้เขา อย่างพูดถึง อย่างฝรั่งเขาก็จะหิ้วไปต่างประเทศเลย
ครับ
เขาก็จะมี จะไม่
อืม
รอเผา ถ้าเรารอเผาเสร็จแล้วก็จะส่งให้อย่างเงี้ยเป็นลูกค้าสั่งอะ
คือที่จริงทุกชิ้นเนี่ยคุณผู้ชมครับสามารถเผาได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใส่ที่อยู่
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวป้านิดคือจัดแจงส่งให้เลยถึงมือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ นี่ถือว่าเป็นชิ้นงานชิ้นเดียวนะครับ หรือว่างาน
ค่ะ
handmade ที่แบบมีหนึ่งเดียวในโลก
ค่ะ
นะครับ ใครที่อยากมาฝึก ใครที่อยากมาดู ใครที่อยากที่จะ
จ้ะ
มาหาความรู้ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีสินค้าอีกมากมาย
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องราวที่เราเนี่ยจะได้รู้ภูมิหลังด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าดินแดนสุโขทัยเองเนี่ยถือว่าเป็นดินแดนที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน
ค่ะ ไทย ค่ะ
อยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ
ค่ะ
ที่จริงเนี่ยถ้าผมมาที่จังหวัดสุโขทัยอยากให้แนะนำไปถึงนักท่องเที่ยวซะหน่อย
ค่ะ ค่ะ
มาเที่ยวที่นี่แล้วสุเทพสังคโลก
ค่ะ ค่ะ
คุณมีอะไรอาหารการกินอะไรยังไงอร่อยบ้างครับ
ก็มีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอร่อยเนาะแล้วก็จะมีขนมสุโขทัย
อา ครับ ครับ
ก็ตอนเช้าก็จะมีตลาดที่เขาใส่บาตรตะพานบุญ
อาวัดตะพังทอง
ค่ะตะพานบุญ แล้วก็จะมีตอนเย็นตอนคืนก็จะมีตลาดรถเข็น
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีพวกชาวบ้านเนาะ
อืม
ที่ทำไปขาย มีส้มตำ มีกระแดกงามีข้าวเกรียบปิ้ง
ครับ อืม
แล้วก็จะมีขนม แล้วมีข้าวแกงเงี้ย
อา
จะมีทุกอย่างที่เขาทำครบเลย
ครบเลย
ประมาณร้อย ร้อยคันรถเข็น
เอาเป็นว่ามาเที่ยวที่สุโขทัยที่นี่นะครับคุณผู้ชมอยู่ใกล้กับอุทยานประวัติศาสตร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ ที่เป็นแบบเมืองเก่าสุโขทัยด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาท่องเที่ยวนะครับชมบรรยากาศความรุ่งเรืองของอาณาจักรสุโขทัย
ค่ะ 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 ค่ะ
และคุณก็ได้มาทำชิ้นงานสวยๆแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใครที่สนใจสามารถซื้อหาติดไม้ติดมือกลับบ้านได้ด้วยป้านิดบอกว่าราคาเป็นกันเอง
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ก็ใส่ฐานได้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อาไม่แพง
ป้านิดเนาะ
ไม่แพง
ค่ะ ก็ยังไปเที่ยวในวัดมหาธาตุก็มีวัดเยอะมากเนาะ
นะครับ ครับ
แล้วจะมีหลวงพ่ออัจนะที่พูดได้วัดศรีชุม
อืม อืม
แล้วก็จะมีท่องเที่ยวใหญ่โตมโหฬารทั่ว
ครับ นี่
เนี่ยจะใหญ่กับเขาเนาะ
ใช่แล้ว
จังหวัดสุโขทัยก็จะมี
คุณผู้ชมครับอืม
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวนะครับที่เป็นวิถีชุมชน
ค่ะ
แล้วก็ได้เห็นวิถีชีวิตมากมาย
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณป้านิดมาก
ค่ะ ค่ะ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 
ๆเลยนะครับ ที่พาผมเนี่ยได้มาเรียนรู้ แล้วก็ได้ไปดูด้วย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะของเก่าของแก่
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่ได้มีโอกาสได้มาดูเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ครั้งหน้ากับรายการ Show เหนือเนี่ย ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามเรื่องของ
ค่ะ
Soft Power เรื่องไหนอย่าลืมนะครับติดตามกัน
ค่ะ
และวันนี้เราทั้งสองคนนะครับ พร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ